คลิปไม่ปัง ยอดผู้ติดตามก็น้อยอะไรเงี้ยแค่หลักพันเนาะ2,000ประมาณพันกว่าตอนได้ก็พันกว่าเนาะตอนได้นะประมาณรู้สึกจะ1,500กว่าคนเนาะ ผู้ติดตามอะค่ะแล้วก็ยอดวิวก็ เยอะสุดก็ 5,000มีคลิปเดียวนั่นแหละค่ะ 5,000 กว่า แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ500แล้วก็ ไม่กี่300 100อะไรเงี้ยบางคลิปต่ำสุดก็น่าจะประมาณ 7-80อะไรเงี้ยนะคะไม่เยอะไม่เยอะพี่น้องบ่เยอะบ่เยอะอย่าท้อเด้อ แล้วก็รายได้นะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีงามๆค่ะพบกับโจศรีอีสานจ๋า Channel นะคะวันนี้ <laughs> มื้อนี้วันนี้กะ มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาทักทายทุกคนนะคะพี่น้องพร้อมกับข่าวดีนะคะได้ตัวนี้มาแล้ว <laughs> แต่ดำแต่ดำเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนรอคอยแมนบอพี่น้องมูเจ้าแมนบอ <laughs> มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบเบิกทางเขาเรียกว่านะ การเริ่มต้น ของชีวิตยูทูบเบอร์เนาะเป็นเหมือนแบบใบแจ้งเกิดเนาะเป็นใบแจ้งเกิดของ ประกาศศักยภาพคอยเป็นยูทูบเบอร์ที่ พี่ YouTube ยอมรับในตัวตนของค่อยแล้วเฟิร์นเดย์ <laughs> นี่ค่ะ ก็เหมือนกับสามีภรรยา อะไรยังก็ คอยเป็นเมียเจ้า <laughs> ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ชุดเจ้าสาวไม่ได้ใส่แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนด้วยเนี่ยก็คือแบบ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็จะประมาณนั้นแหละค่ะก็เหมือนกับว่า แต่งงานกันบอกว่าโอ้สามีคอยสามีคอยผัวคอยผัวคอยแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ ไม่ได้จัดงานแต่งอะไรก็ประมาณนั้นแหละค่ะแต่อันนี้มันคือการ ยืนยันว่า ดิฉันได้ผูกสัมพันธภาพกับ YouTube แล้วนะคะ พูดได้ไม่อายใครแล้วนะคะพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์เด้อเพิ่นว่า <laughs> แมนบอแมนบอ <laughs> เยินเยอะมานานก็ ขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆก่อนอื่นสิ่งที่จะทำที่ทำให้โจสีมาได้ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเลยก็มีเพื่อน อยู่2คนที่แบบ 3เนาะมีเอ็มออสซี่คนนึงแล้วก็ มีเอ็มเพื่อน อยู่ออสเตรเลียนะคะแล้วก็ มีการเพื่อนการ มันยังก่อเอาการนี่เขียนเขาเด้อ <laughs> ลืม2โต การตัวจะเขียนเอาเด้อ เขาลืมช่องตัวเขาตื่นเต้นแน่ เขาตื่นเต้นแน่เขาดีใจเอาได้อันนี้แล้วเขาจะลืมสองตัวแล้วก็แก่นนะคะเพื่อนแก่นเนาะธันวาแก่นจังนะคะนักพากย์ช่องแก่นก็จำบ่ได้ <laughs> จำได้ว่านักพากย์แก่นจังอะไรสักอย่างนี่แหละ สามคนนี่นะก็สามีเนาะหลักๆอันแก่นกับก่อนจะมาทำ YouTube ในโจซีกับไปปรึกษาแก่นเนาะแล้วก็การเนี่ยเป็นคนอยู่ค่ะการเนี่ยเป็นคนอยู่ว่าเฮ้ยเฮ็ดแม่เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่ เป็นยังบ่เฮ็ดเป็นยังบ่เฮ็ดประมาณนี้แหละมื้อใดสิเฮ็ดการเนี่ยมักถามพี่น้องกับเอ็มนี่ก็เอ็มออสซี่นี่ก็นั่งกับยูอีกคนหนึ่งค่ะ <laughs> เนาะแล้วก็ สามีขอบคุณสามีด้วยนะคะเริ่มแรกเลยเพราะว่าโจซี่เฮ็ดบ่เป็นเด้พี่น้อง YouTube อยากทำเฉยๆนะ อยากจะลงคลิปเฉยๆแต่จะเริ่มต้นยังไงอะ และก็ไม่อยากจะเป็นคนที่จะศึกษาด้วยนะ <laughs> เป็นคนผมยาวพี่น้องมื้อนี้ขอปล่อยผมนะคะเพราะว่า มันปวดหัวกับมัดจุกทุกวันไปขายของเนาะมันร้อนๆนะโจซี่ก็แบบ มัดจุกหัวแล้วมันปวดหัวก็เขาเรียกอะไรนะ ดั้งบั้งโดกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ขึ้นแบบ เขาคือจับเก่าขึ้นนะคะมันปวดหัวจะพี่น้อง แล้วก็ โจซีก็ให้แฟนอ่ะเป็นคนไปศึกษา <laughs> โจซีให้แฟนเป็นคนไปศึกษาว่าการที่จะมาเฮ็ด YouTube นี่เฮ็ดจังไดให้แกไปนั่งศึกษานะคะว่าต้องเริ่มต้นยังไงใส่คลิปยังไงแล้วก็เขามีกฎอะไรบ้างส่วนเรื่องกฎเยอะๆอะไรเงี้ยก็ หลังจากนั้นนะโจซีก็เข้าไปใน ศึกษา กับ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะพี่น้องต้องขอบคุณอีกคนนึงเนาะอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นี่โจซีก็เข้าไปศึกษากับแก แล้วก็ ศึกษากับเพื่อนๆที่แบบพี่รุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์นะคะจากการไลฟ์สดเข้าไปไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มต้นทำตรงนี้กว่าจะได้อันนี้มานะคะโจซีเริ่มต้น เปิดช่องจริงๆอ่ะใส่คลิปวิดีโอแรกนะคะอันนั้นเป็นวันที่เริ่มต้นที่ YouTube เขานับนะคะนับว่าเป็นวันที่คุณสตาร์ทที่จะเริ่มทำนะคะเพราะว่า พอจริงๆแล้วสมัครเมลสมัครช่องอ่ะ สมัครเปิดช่องอ่ะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะแต่เขาไม่ได้นับนะคะเขานับวันที่คุณลงคลิปแรกอะค่ะก็คือคลิปแรกโจสีทำ วันที่29 กุมภานะคะนานๆหลาย4 ปีมีหนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย29 กุมภากับพี่น้องจำง่ายเด้29 กุมภาทำลงไปคลิปแรกแล้วก็ หลังจากนั้นลงไปอีกไม่แน่ใจว่ากี่คลิปแต่ไม่เยอะหรอกค่ะแล้วโจสีก็หยุดทำไปประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าโจสีป่วยนะคะ ไม่สบายอะค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้น ครบ 4 เดือนพอดีเลยโจสีก็ได้ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ได้ 1,000 ผู้ติดตามก่อน ประมาณ 2 เดือนครึ่งมั้ง 2 เดือนครึ่งหรือ 3 เดือนนี่แหละจำไม่ได้ขออภัยด้วยพี่น้องจำบ่ได้ <laughs> โอ้ยมึงเนี่ยเรื่องของตัวเองยังจำบ่ได้เนาะ แต่รู้แต่ว่าก็คือ subscribe ผู้ติดตามเนี่ยได้ก่อนได้ครบก่อนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย วันที่ครบ 4 เดือนจริงๆอ่ะโจสีก็ได้ ก็มีนะคะก็มีในคลิปมีฉลองมีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ หลังจากนั้น คือขอย้อนไล่หลีดทำให้ฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆท่านไหนที่เพิ่งจะเข้ามาทำจะได้มีกำลังใจเนาะว่ามันทำได้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ของความสามารถแล้วก็ ดวงของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ มีคนทำคลิป ปังถูกจริตทำคนชอบเยอะคนวิวเยอะอะไรเงี้ยก็ปังเร็วเนาะก็ได้ 4,000 ชั่วโมงภายในคลิปเดียวอะไรก็มีนะคะ มันเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าโจสีเนี่ยก็คือว่า พ่อแม่พี่น้องกับบ้านนอกบ้านนอกกับพี่น้องอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยมีเสียแกก็วิวให้ไม่ได้หรอกค่ะ นานๆก็ดูอ่ะก็แค่ดูนะคะไม่ใช่มันมานั่งวิวทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยไม่มีนะคะโจสีก็ไม่มีเนาะ แล้วก็ อะไรนะ ก็เรียกอะไรนะ 4,000 ชั่วโมง ได้ 4,000 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นอ๋อตรวจสอบ พอเราได้ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วเราก็จะยื่นสมัครเข้าไปใช่ไหมคะยื่นสมัครขอสร้างรายได้โจสีก็ตรวจสอบคืนเดียวนะคะติดไม่ได้ติดเสาร์อาทิตย์นะคะตรวจยื่นเข้าไปเย็นวันศุกร์ ตื่นเช้ามาวันเสาร์ก็มีหนังขายยาเข้าเลย ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือตรวจสอบคืนเดียว ไม่ได้ติดเสาร์อาทิตย์เผื่อมีใคร สงสัยเนาะว่าโอ้เนี่ยมันสงสัยอีหลีได้พี่น้อง คือตอนที่โจสีทำมาเนาะ ความสงสัยมันเยอะมาก ก็เอาความสงสัยที่ตัวเองเคยมีอะไรเงี้ยมาเล่าให้ฟังเนาะมาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็โอ้ยทำยังไงมันถึงจะได้ 4,000 ชั่วโมงอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็ให้ไลฟ์สดเนาะอย่างไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สด ไป3 ชั่วโมงมีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจ ของโจสีนี่น่าจะไม่เกิน11 คน 12 คนเนาะ สมมติไลฟ์สดไป4 ชั่วโมงก็จะได้อยู่ประมาณ39 38 ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่เกินถ้า คนที่มาให้กำลังใจเราไม่เกินนี้นะคะ อะไรครับลูกและ ไปอยู่โน่นไป
ตอนอาบน้ำ
จ้าอาบน้ำแล้วไปนั่งอยู่โน่นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะยอดวิว โจสีก็ ไม่เยอะอะค่ะพี่น้องยอดวิวไม่เยอะแล้วทีนี้ รายได้อะ ได้รายได้ยังไงรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะพูดให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อันเนี้ย ตัวเนี้ยนะคะมันคืออะไรมันก็คือนอกจากเป็นการยอมรับจากพี่ยูแล้วนะคะ ความหมายของมันของซองใน ของการที่เราได้ซองนี้ก็คือว่า มันเป็นรหัสค่ะเป็นรหัสที่เราสามารถที่จะ เข้าไปเอาเงิน ใน account ของเราอ่ะเป็นรหัสมันจะมีรหัสคือ ATM เนี่ยแหละค่ะพี่น้องคือ PIN ATM อ่ะเป็น password เป็น PIN เขาเรียก PIN เนาะ ที่เราสามารถที่จะไปเอาเงินเราได้ใน YouTube อ่ะก็อันนี้ละ มากวนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาเวลาเบิร์ด ต่อค่ะเมมเต็มค่ะพี่น้องแล้วก็ รายได้สำหรับคนที่อย่างโจซีเนี่ยเป็นคนที่มียอดผู้ติดตามแค่หลักพันนะคะแล้วก็ คนถามเขามาหลายนะคะพี่น้องก็เลยอยากจะตอบในคลิปนี้นะคะว่า ทำ YouTube แล้วมีรายได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ขอตอบสำหรับตัวเองนะคะผู้ติดตามหลักพันแล้วก็มียอด เขาเรียกอะไรนะยอดวิวหลักแค่หลักร้อยค่ะ พูดง่ายๆหลักร้อยโดยส่วนรวมแล้วไม่ใช่โดยส่วนใหญ่แล้วของคลิปอย่างโจสี มีคลิปอยู่100กว่าคลิปแล้วก็รวมไลฟ์สดก็ประมาณ200กว่านะคะอ๋อจะพูดให้ฟัง <laughs> กว่าที่จะได้ 4,000 ชั่วโมงนะคะโจสีไลฟ์สดไปเกือบร้อยครั้งนะคะ90กว่าครั้งนะคะประมาณ90ครั้ง แล้วก็ รายได้ที่ได้เนี่ยนะคะว่า ทำ YouTube เนี่ยมียอดผู้ติดตามแค่หลักพันแล้วก็ไม่ปังเลยไม่มีคลิปที่แบบ โดดเด่นเยอะอะไรเงี้ยเพราะโจสีเนี่ยปังอยู่คลิปเดียวค่ะแล้วก็คลิปนั้นก็แค่2 นาทีนะคะเป็นคลิปคลอดลูกไม่ถือว่าประสบความสำเร็จอะไรนะพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม คลิปคลอดลูกนี่มันคงคนจะเขาท้องเขาจะคลอดลูกอะเนาะเขาคงจะ search คำว่าคลอดลูกคลอดลูกซึ่งเขามันคงไม่ได้อยากจะดูเราอะไรเงี้ยเขาคงอยากจะดูคนคลอดลูกอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยบ่มีคนแบบว่ามาดูให้เราเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดูผ่านๆคนคลอดลูก ก็คือไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างมือนี่ พี่น้องข่อยตื่นเต้นจนข่อยเว้าปกติแล้วเป็นคนที่พูดคล่องมากเลยนะคะใช่ไหม สังเกตแต่ละคลิปข่อยสิข่อยเว้าคล่องๆนี่มือนี่ข่อยเป็นอย่างข่อยเป็นแบบเพิ่นส่งแบบเอิบอิ่มดีใจเลยข่อยก็เว้าแบบติดอ่างแหมพี่น้องอย่าถือซ่าข่อยเด้อ วันนี้ติดอ่างอะดีใจจนติดอ่างอะพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่โจซีไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะหมายถึงว่าสมัครขอไอเนี่ยทำไม่เป็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแฟนอะทำถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่รู้มันลุ้นมากเลย พี่ลุ้นมากเลยน้องยุทธได้หรือยังอะเมื่อเช้าน้องยุทธคอมเมนต์ Facebook พี่อะเหมือนน้องยุทธจะบ่นว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าหรืออะไรน้องยุทธก็คงจะรู้สึกเหมือนพี่โจสีนะพี่โจสีเข้าใจมันคงจะมาแล้วน้องยุทธแต่ว่าพี่โจสีพอดีอยู่ที่ YouTube อะเขา ศูนย์ใหญ่เขาเรียกอะไรนะ center เขาเนาะมันก็เลยมาเร็ว มันก็เลยมาเร็วค่ะอย่างโจสีเพิ่งจะรู้ตัวนะคะว่าเขาส่งเมลมาให้ใช่ไหมคะเขาส่งมาให้บอกว่าเนี่ย2 ถึง 4 สัปดาห์นะฉันเพิ่งเขาส่งมาวันที่4นะคะตัวเนี้ยส่งมาวันที่4วันนี้วันที่10ใช่ไหม นับเสาร์อาทิตย์ก็4 5 6 7 8 9 10ก็7วันนะคะอ่ะฮะ4นับวันที่4ด้วยนะเอานับวันที่5ดีกว่าเนาะ5 6 7 8 9 10ก็ประมาณ6วัน6วันมันติดเสาร์อาทิตย์รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็ หักออกก็แค่4วันใช่ไหมวันนี้วันจันทร์ก็มาแล้วอะไรเงี้ยพอดี ไม่ถึง2 วีคเนาะไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำพอดีพี่อยู่อเมริกาไงคะ อ๋อทักทายจากอเมริกาลืมบอกไปเนาะอุตส่าห์เบาเลยว่าถ้าคลิปต่อไปจะบอกว่าตัวเองอยู่ไหนอยู่อเมริกาค่ะเพนซิลเวเนียค่ะแต่ว่าศูนย์ใหญ่เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะYouTube เนี่ย <laughs> ได้เร็วได้เร็วพี่น้องฮอดไซแล้วบ่เนี่ยอ๋อเรื่องเงินใช่ไหมคะคลิปไม่ปังยอดผู้ติดตามก็น้อยอะไรเงี้ยแค่หลักพันเนาะ2,000ประมาณพันกว่า ตอนได้ก็พันกว่าเนาะตอนได้นะประมาณรู้สึกจะ1,500กว่าคนเนาะ ผู้ติดตามอะค่ะแล้วก็ยอดวิวก็ เยอะสุดก็5,000มีคลิปเดียวนั่นแหละค่ะ5,000กว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ500แล้วก็ ไม่กี่300 100อะไรเงี้ยบางคลิปต่ำสุดก็น่าจะประมาณ70-80อะไรเงี้ยนะคะไม่เยอะไม่เยอะพี่น้องบ่เยอะบ่เยอะอย่าท้อเด้อ แล้วก็รายได้นะคะ เจ้าอย่ามาหวังรวย <laughs> พี่น้อง ข่อยได้รายได้บ่ กูสิบอกให้เด้อมื้อนึงนะข่อยได้หลายสุดเลยเคยได้พีคสุดเลยนะ วันหนึ่งอะ น่าจะประมาณ$1.75อะพีคสุดเลยทั้งวันทั้งคืนอะ24 <laughs> ชั่วโมงอะ ได้แค่นั้นเองตอนแล้วก็กฎของเขาคือว่า ถ้าคุณยังไม่ถึง100 เหรียญคุณเอาเงินออกมาไม่ได้นะคะ บางคนชอบถามได้เดือนเท่าไหร่ได้เดือนเท่าไหร่นี่ล่ะค่ะบอกให้แล้วมาฟังแม่ <laughs> มันคิดเป็นเดือนบ่ได้ คิดเป็นมืออาจจะได้อยู่มันเขาก็จะขึ้นให้บางวันเขาไม่อัปเดตให้เราก็ไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่เนาะเขาก็จะสะสมสะสมสะสมให้ อย่างสมมุติว่าตีเฉลี่ยแล้วโจสีได้ประมาณ <laughs> วันละ65เซนต์อาตีเฉลี่ยเนาะสมมุติ แต่ยังไม่ได้เฉลี่ยดู อย่างตั้งแต่วันแรกที่ทำ วันแรกที่ทำเปิดโฆษณาเปิดสร้างรายได้นะคะ จนมาถึงณตอนนี้นะพี่น้อง ตอนนั้นได้มาเกือบ20เหรียญแล้ว รู้สึกว่าเขาจะหักไป10เหรียญ10เหรียญเนาะแล้วทีนี้มีพี่คนหนึ่งมาบอกว่า อ๋อ10เหรียญเขาหักค่าส่ง ถ้าจะจริงเด้อพี่น้องคือซิแมนเด้อ <laughs> เพราะว่าอย่างเงินมันหายไปแล้ว อันนี้มาแหม เออ เขาหักไปด้วยนะ ค่าส่ง10เหรียญเลยนะ <laughs> อีหลีอันนี้นะพี่น้องจริงแหละ น้องต้อม ถ้าจะจริงหาเจอยังน้องต้อม หลายคนก็บอกว่าเงินหาย พี่ว่าน่าจะเป็นค่าส่งอันนี้แหละ แต่ของพี่นะไม่น่าหักไป10เหรียญนะเพราะอเมริกามันใกล้ๆเองอะ่ะ เออ บ้านพี่อะ่ะ น่าจะไม่ถึง2เหรียญนะคะ ส่งเอาคืนมาเดี๋ยวนี้8เหรียญของฉัน <laughs> เงินหายาก เงินในยูทูบหายากเด้อพี่น้อง ก็ทำไปค่ะ มีความสุขเผื่อว่าวันหนึ่งเนาะวันหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆเนาะบางคนก็5-6 ปีก็ถึงประสบความสำเร็จแล้วก็หวังว่าอย่างนั้นนะพี่น้องคนก็ทำมาหากินไปปกติแล้วค่ะพี่น้อง50เส้น60เส้นแหม <laughs> แต่พี่บอกว่า ไปหาตามแจเฮือนนั่นเด้อไปหาตามฝาเฮือนนั่นเด้อว่าซั่น <laughs> ก็ไม่ดูถูกเนาะเราไม่หมิ่นเงินน้อยเราก็สะสมไปเรื่อยๆพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดอันหยังนำเพิ่นเนาะพี่น้องเฮาก็โฮมก็ยังไปเนาะ <laughs> ตั้งใจไว้นั่นก็ยังตั้งใจอยู่แล้วจ้า มีใครหลาย ๆ คนบอกว่าเอาเงินไปทำบุญเดี๋ยวนี้ เนี่ยได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวฉันทำบุญน่ะได้หลายก็อันช่วงนี้นะบอกได้เลย100%เลยทำบุญอ่ะ เอาเงินตัวเองควักหลายก็สั่งอันเฮ็ด YouTube อีกเด้อพี่น้องแต่ข่อยเฮ็ดนี่ใจข่อยหักซื่อๆข่อยบ่ได้ได้หลายปานนั้นดอกค่ะ <laughs> ตอนนี้นะ รวมทั้งบัญชีเลยในค่อยไม่ขี้จูไม่ได้บอกไม่ได้ตั๋วเจ้าเลย ค่อยมีอยู่12เหรียญกี่เซนก็ไม่รู้ก็ไม่ได้จำไม่ค่อยอยากจะดูหรอก เงินนะบ่อยากจะเบิ่งดอกพี่น้องเบิ่งยอดวิวก็ฮู้แล้วค่ะ มัน ดูยอดวิว ของเราแล้ว100กว่าวิว200วิว และในบรรดา200วิวเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะมาดูโฆษณาให้คุณโอ้โห แล้วโฆษณาขอโทษนะหนังขายยาโจเสียมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยบางทีอ่ะผู้ใดเขาสิมาว่างเบิ่งให้ดิฉันคะดิฉันเข้าใจค่ะ แค่เขามาวิวให้ดิฉันเห็นวิวฉันเพิ่มฉันก็ดีใจแล้วเพิ่มวิว2วิวแต่ละชั่วโมงนี่ขึ้นฮอด3วิวก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง นั่นแหละมาบอกสู่ฟัง <laughs> ดีใจดีใจ ได้เป็นมิตรกับเพิ่นแล้วพี่น้องผูกเสี่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ
What are you looking at?
เป็นครอบครัวของเขาแล้ว
You got nothing?
<laughs> สามีมองหา เขาได้แต่งงานกันแล้วนะ แต่ว่าบ้านเฮาก็ดีเนาะจะจดทะเบียน
กล้องเท่าไหร่วะเนี่ย
อันไหน
ข้ามเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ยจะเว่ายังดอก
<laughs>
<laughs>
ไปไหนจะไปถึงคืน
ค่อยไม่ได้หวังถึงแบนดอนอย่าแกล้งแม่ ไปเลยเด้อพี่น้อง นี่ละค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน <laughs> ไหลหลายๆเคล็ดลับไม่มีอะไรหรอกค่ะ ใครมีเคล็ดลับยอดวิวปังๆก็ทำมาหมดแล้วนะ แต่มันก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> ก็พยายามศึกษารุ่นพี่เนาะ <laughs> มือหนึ่งแต่คอยปังคอยจะมาบอกสุฟังด้วยไปเนาะบ่ปิดบ่บังจะดอก นานแล้วค่ะ พูดมาเยอะเวินเวอร์ไปเยอะแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ See you next video. Thank you so much. Love you guys all. Bye. จุ๊บจุ๊บ.